สุ่มไอดีหมวกเอฟราคา9 บาท จะได้จริงไหม มาสุ่มกัน ได้เกลือ สุ่มต่ออีก5 ครั้ง ได้เกลือ 10 ครั้งเลย ได้แล้วทุกคน เข้าเกมมามีหมวกเอฟจริงๆด้วย ใครงบน้อยแต่ดวงดีมาลองจัดได้เลย เว็บแจกไอดีทุกวัน และมีบริการเติมเพชรใช้เพียง UID มีรหัส Free Fire ขายด้วยราคาถูกมาก เพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ก็สวัสดีครับมาพบกับช่อง Porto no1 นะครับ วันนี้ปอโต้ก็จะมากด rank ใหญ่นะครับ มาครับ เราจะมากดโซโล่นะครับ มาดูกันว่า เราจะที่หนึ่งหรือเปล่าไปดูกันครับ let's go ของผมก็จะเป็นเซตนี้นะครับ จัสตินมูฟล่า ฮะใช่ไหมอันนี้ใช่มูฟล่าไหม ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็แอนดูนะครับ แล้วอันนี้ก็ทัศยานะครับ ไปเลยนะครับ ลุยครับ เราลุยเลย ตอนนี้ผมอยู่แดง3 ดาวนะครับ ผมยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ มันขึ้นยากมาก ดูดิ ดูแต้มผมดิ แทบจะไม่ขึ้นเลยอะครับ เล่นแล้วก็ลบ เล่นแล้วก็ลบอ่ะ อุ้ย มันหาห้องนานอ่ะ อุ้ย ไม่ธรรมดา รอนานมาก จะทำยังไงดีเนาะ มากด จะได้หรือเปล่านะ เฮ้ย ทำไมนานจัง ทุกคน ทำไมนานจังครับ ก็แรงเล่นชิวๆนะครับ อุ้ย นานมาก นานมากเลย โอ้ โห ยังไม่เจอห้องเลย ผมยังไม่เจอห้องเลย ผมยังไม่เจอห้อง สวัสดีครับ อุ้ย อุ้ย ทำไมนานจัง โห จะไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ใช่แล้วนะ นานขนาดนี้ โอ้โหเฮ้ย ดู นะครับ เหมือนเขาจะไม่ให้ ก็กดอันนี้ แล้วกดต่อ เฮ้ย หาห้องนานเกิน นานเกินลูกพี่ โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว หาห้องไม่เจอเลย ไม่มีคนกดกันเลยเหรอเนี่ย โซโล่เนี่ย เกินไปนะ เกมเอ้ย อันนี้เกมเอ้ย เจอห้องแล้วครับ มาครับ เจอห้องแล้วนะครับ มา เจอห้องแล้ว เจอห้องแล้ว อุ้ยทำไมคนน้อยจัง อุ้ยภาพมันไม่อัปเดตด้วย เฮ้ย หรือว่าผมอาจจะ อุ้ยเขาเริ่มทยอยเข้ามากันแล้วครับ ตอนนี้ เฮ้อ แดง3ดาว จะขึ้น master ได้หรือเปล่านะครับ มา โอเค เราโดดไหนกันดีนะ เรา โอ้ โอ้ย อยู่ซับเวย์ซะด้วย งั้นผมต้องโดดประมาณ โดด ฟาร์มโซเฟียเลยละกัน น่าจะไม่มีใครลงด้วยนะ ผมว่า โหไม่เหลือครับ เพียบ ในงานนี้มาดูกันว่าผมจะเหลือรอดหรือเปล่านะครับ เฮ้ย โดดช้ามาก ช้ามากเลย อุ้ยโดดมายังไม่ได้ปืน เจอปืนมินิอูซี่ เฮ้ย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  ไม่ใช่แล้วนะ เอาดีๆนะ อุ้ยโอเคครับ ได้ปืนละ อุ้ยแต่ยังไม่มีหมวก โอ้ my god อุ้ยเจอบูบักเกอร์ สวย ปืนลูกแล้ว โทคอน เดี๋ยวแค่โทคอน อุ้ย ทองยาว เป็นอะไรที่น่าพึงพอใจมากเลยนะครับ อุ้ยไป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 ด่วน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  ด่วนเลยด่วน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 ไปไปไป สวย อุ้ย โหมันเอามาตั้งอะไรตรงนี้เนี่ย ผมหาปืนก่อน หาของหาเก็บของก่อนนะครับ จังหวะนี้อุ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะทำไมมันสีม่วงๆครับ ผมไม่รู้เลย อุ้ย เท้า อุ๊ย อันตรายนะ ผมบอกเลยอันตรายนะ เห็นยิงแบบนี้ก็ ผมก็ล่วงได้เหมือนกันนะ บางที ว่าผมได้หมดแล้ว ว้าว เฮ้ย โอ้ย อุ้ยเหมือนผมเจอตัวนั่นไงผมว่าแล้วข้างหน้ามีตัว อุ้ยอุ้ยข้างหลังก็มีว่ะ เอาหน้าก่อน ไปแน่ถ้าแม่ไม่ว่า ให้แดงๆ วัดเลย ผมระดับปรมาจารย์นะครับฟูแพ็กอะ อุ้ยเหมือนเขาจะบวกกันต่อนะ เฮ้ยเมื่อกี้เสียงระเบิดจากไหนอะเฮ้ยผมหลอนหมดแล้วนั่นเนี่ย ผมหลอนเลย อุ้ยอันนี้อะไรอะกระเป๋า ที่เสริมกระเป๋า โอ้ อยู่ไหนอะ เฮ้ยอย่าหลอยแล้วนะเรากลัวอย่าหลอยนะ ไม่ไหวไม่ไหวถ้าหลอยอะ ยังไม่มีนะ ตรงนี้มัน ยังไม่เจอนะครับผมตอนนี้ ก็หมวกสองเกาะสองนะครับตอนนี้ ลูกกระสุนซองก็ไม่ค่อยจะมีนะครับตอนนี้ตกในสถานการณ์ลำบากนะครับ ตอนนี้ตกอยู่สถานการณ์ ลำบากนิดนึง ผมดีดมั่วเลย ผมไม่สนเดี๋ยวกลัวโดนยิงหัว อุ้ยโดดมาได้ตรงที่มากเขาบวกกันพอดี สุดยอดเลย อุ้ยเหมือนโอ้โห น่าเป็นอะไรที่พึงพอใจผมมากครับ ตรงนี้ อุ้ยขอแลกลูกกระสุนซองก่อนดิ มา อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันเนี่ย เอาหาย อุ๊ยนั่นไง พูดยังไม่ขาดคำ นี่ไงแดงๆ ผมให้แดงๆแค่นั้นแหละ โอ้ย อุ้ยได้ปืนสุดที่รักของผมละทั้งสองกระบอกผมบอกเลย ที่หนึ่งแน่นอน <laughs> ที่หนึ่งแน่นอน ไปเจออุ้ยอุ้ยแบบแจ้งเตือน ผมเจอตัวข้างล่าง ให้แดงๆ
Triple kill.
มา ใครก็ได้ตอนนี้ผมพร้อมแล้วผมพร้อมบวกครับพร้อมบวก พร้อมบวก โอ้ยทำไมเก็บของน้อยๆจัง พร้อมมินิอูซี่นี่เลย ยิงทิ้ง สวย ขอนั่งกินเห็ดก่อนนะอย่าหลอยเรานะเราขอร้องโอ้สวยมาก อุ้ย อุ้ยเหลือ15คนแล้วผมยิงไป3คิวแล้วนะครับ เหมือนผมเก็บกดนะครับ อุ้ยมีคนโดนกับระเบิดผม อุ้ยจากไหนอ่ะ อุ้ยจากไหนอ่ะผมจำไม่ได้อ๋อฟาร์มโทเปียแน่เลย ข้างหน้าผมมีตัวนะ2ตัว เขาตีเดียวกันปะเนี่ย น่าไงเปิดมาแล้ว1ประเด็น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใจเย็นลูกพี่ ลูกพี่มีอะไรค่อยๆคุยกันผมแค่มา ตรวจสอบเฉยๆไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว หู เป็นเริ่มอ่ะ โอ้ไม่โดนหัวเลย โอ้โห ผมโอ้โห ผมเล่นอะไรของผม กลับก่อน มาดิ ตั้งกับระเบิดเรียบร้อย หู หูเยอะจัดตรงนี้ โห อุ๊ยตั้งกับระเบิดไว้เกือบ ผมแอบก่อนผมแอบก่อน หรือจะให้ผมไปบู๊เลย พิมพ์บอก เฮ้ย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 เหมือนมันมาทางผมนะผมไปเลยดีกว่า อุ้ยขวาก็มี อย่ายิงแล้วนะเพื่อน ข้างหน้าผมก็มีนี่หว่า เฮ้ยผมลืมไปได้ไงวะ บ้านหลังนี้แหละ เสียงเท้า จะเอ๋เราไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนมันลงแล้วเหมือนมันจะลงแล้ว มันลงไปแล้วไปไหนอ่ะหู หู ไม่ธรรมดา เข้าเลยดีกว่าอย่างนี้ เลยแล้วกัน มาหน่อยหล่อยแน่ อุ้ย นี่มา
Quadra kill.
ไปกับด่วน ม้วนก่อน ใครตั้งประตูวับ มันโดนกับระเบิดตัวเองตาย ผมไปเอาไอ้นั่นก่อนดีกว่า เฮ้ย ไม่หายว่ะ ทุกคนหายว่ะ มันไปไหนวะ คน อ๋อ ก็ว่าอยู่ข้างบน มันไปเร็วจัง ผมก็ยังงงอยู่เลย ผมหลอกมันไปก่อน อุ้ยเจอ จังหวะนี้ม้วนแล้ว โอ้มันก็ม้วนเหมือนกัน อุ้ยไอ้นี่บ้าจริงมัน
Dominating.
ลูกพี่ วงก็ไม่ค่อยจะเป็นใจซะด้วย เป็นอะไรที่ พึงพอใจผมมาก นายจริงก็โดดมาดินายจริงก็โดดมาดิ เข้าเลยแล้วกัน เข้าเลยแล้วกัน
Unstoppable.
โอ้โหไม่มีลูกกระสุนซองซะด้วย อย่างนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย โอ้แชท เมืองนี้ผมว่าน่าจะเต็มอ่ะ แต่ผมเช็คโดนด่วน เช็คโดนด่วนครับตอนนี้ต้องเช็คแล้ว ไม่เช็คไม่ได้ ยิงไม่โดนหรอกโอ้โหดูสเต็ปผมซะก่อนซิกแซก อุ้ยอุ้ย ไปก่อนนะไปก่อนนะ ไปก่อนนะเฮ้ย ไว้เจอกัน มันเอาแล้วว่ะ มันเหมือนจะเอาผมว่ะ ท่านผู้ชม ผมโดดลงก่อน หลังปะวะ นั่นไงหลัง ไปน้ำร่อง แล้วไปกันดิ สเต็ปรอ อ้า อ้าอย่าฆ่าพี่อ้า เฮ้ยผมขอโทษ โอ้ได้ที่สอง ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าผมจริงจังแล้วได้แค่6คิวนะครับ โอ้โห แต่เมื่อกี้เดือดอยู่นะแต่ผมก็คมอะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ